ตอนนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ
อุตรดิตถ์ติดดาว
ตอนนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการที่เป็นรายการท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์
ใช่แล้วสาระความรู้ความบันเทิงต้องที่นี่เลยค่ะ
กับ ใช่แล้วเราสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีรายการดีๆไว้ดูกันใช่ไหมแล้วก็เป็นสิ่งดีๆด้วย
ใช่แล้ว
ศรีพงษ์ปาร์ค อุทยานความสุขสันต์และปัญญา บุญธรรมออโต้เซอร์วิส ส.อรุณคอนกรีต บ้านพฤกษ์พงษ์พันธ์ บ้านสวยกลางใจเมือง ดีไซน์ปริ้นท์ บริษัทช้างน้อยตะลอนทัวร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ท่านก็เข้าสู่รายการอุตรดิตถ์ติดดาวพัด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 
อุตรดิตถ์ติดดา วพลัส
รู้สึกว่าลูกเล่นจะเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวอีกครั้งนะครับกับ นี่เลยที่ไหนเอ่ย
บ้านสวนฮารีนตำบลขุนฝางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวบ้านขุนฝางกันนะครับ แต่ว่าคำถามคือแล้วทำไมต้องมาที่นี่ด้วยอ่ะ
ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสไตล์คันทรีค่ะ
น้องแนนทำไมต้องมาเอ่ย
แล้วก็เป็นพื้นที่ท้องถิ่นที่มีต้นไม้ภูเขานะคะ ที่ทุกคนก็ต้องมาเลยค่ะ
เขาเรียกว่าอยากดูภูเขาอ่ะอยู่กลางภูเขาเนี่ยต้องมาที่บ้านขุนฝางเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีที่พักนะครับ มีทั้ง
ขุนฝางสวนม้าโฮมสเตย์ค่ะ
แล้วก็ขุนฝางคลับเฮาส์รีสอร์ทครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะตอนที่เราแบบเหนื่อยจากงานก็มาหาธรรมชาติที่บ้านขุนฝางได้
ค่ะ
แต่เจตนาวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปนู่นครับ ภูเขาลูกนู้น
ลูกนู้นเลยเหรอคะ
เคยเห็นไหม
สูงมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็วันนี้เราจะไปที่ม่อนระฆังนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่มีต้นไทรยักษ์ต้นไทรยักษ์เลย แต่ว่าเขาเรียกยังไงอะ
ค่ะมันปกคลุม
คือปกคลุมก้อนหินก้อนใหญ่ครับแต่ว่าลักษณะจะเป็นยังไงแล้วความยากลำบากขนาดไหน
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้แนนกับลาเต้จะพาท่านผู้ชมขึ้นไป
แนนไม่ค่ะ
ฮะเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว <laughs> ให้พี่เต้ไปดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้แพทน่าจะรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ
แนน
แนนขอนั่งชิลดูบรรยากาศแถวนี้แล้วกันค่ะ แล้วพี่เต้ต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะคะเนี่ย
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเพราะว่ากางเกงก็ต้องแบบเอาขาดขาดหน่อยใช่ไหมลุยๆ
อ๋อ จะได้ ลุยๆนะคะ
เดี๋ยวไปขาดข้างบนแต่แนนไม่ไปเหรอ
ไม่ไปนะคะ ดูแล้ว <laughs> อยู่ข้างล่างนั่งชมบรรยากาศที่นี่ดีกว่าค่ะ
นิสัยอ่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวตามลาเต้กับน้องแพทที่รออยู่ไป
ใช่แล้วค่ะ
ชมม่อนระฆังกันดีกว่าครับว่าการเดินทางวันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนครับ ก็ผมนายลาเต้นะครับ
แพทค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่หมู่ 5ตำบลขุนฝางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ใช่แล้วครับ ก็ต้องบอกว่าเรามาตามหาบางสิ่ง
ใช่แล้ว จากที่พี่ลาเต้ของเราได้ไปถ่ายภาพภาพหนึ่งนะคะ แล้วเป็นที่ฮือฮา มีแต่คนถามหาว่าอยู่ที่ไหน นั่นคือภาพต้นไทรยักษ์นะคะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่นี่แล้วค่ะ
ทางขึ้นครับ ทางขึ้นม่อนระฆังนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ก็ภาพต้นไทรยักษ์ที่เราบอกว่าไปนำเสนอหลาย ๆ ที่หลาย ๆ งานใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะพาน้องแพทขึ้นไปข้างบนนะครับ หลอกน้องแพทขึ้นไปข้างบน
เอ๊ะ
ไปเสียเหงื่อข้างบนว่าการเดินทางจะเป็นยังไง แล้วว่าวิวบรรยากาศข้างบนจะสวยขนาดไหน
ใช่ ค่ะ
จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูดีกว่าไหม
ไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเลย
ม่อนระฆังตั้งอยู่บ้านขุนฝาง ตำบลขุนฝาง อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ความเชื่อของม่อนระฆัง มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านในละแวกนั้นว่า ในวันพระใหญ่หรือในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ชาวบ้านก็มักจะได้ยินเสียงระฆังดังมาจากสถานที่แห่งนั้น ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งก็เป็นการเตือนภัยธรรมชาติก่อนที่จะเกิดเหตุ เช่น น้ำท่วมใหญ่ที่หมู่บ้านขุนฝาง คืนก่อนที่จะเกิดเหตุก็มักจะได้ยินเสียงระฆังดังมาก่อน หรือในบางครั้ง ในอดีต คนเฒ่าคนแก่ก็จะมีคนเห็นดวงไฟหลากสี3ดวงลอยวนเวียนอยู่ในบริเวณนี้ในวันพระใหญ่เช่นกันค่ะ สำหรับการเดินทางในวันนี้ เราก็จะพาคุณผู้ชมได้ไปเห็นว่าม่อนระฆังที่ว่านี้เป็นเช่นไรค่ะ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
เหงื่อเป็นหยดเลยอะ
เฮ้ย บอกมีอะไรจะพูดไหมหอบใส่อีก
เหนื่อย
เส้นทางแบบ คือดินมันจะสไลด์ลงมานะคะตอนแรกคือจะไม่เป็นอย่างนี้ฝนตกเลย ดินสไลด์แล้วเดินยากนิดนึงแล้วพื้นลื่นมาก เต็มไปด้วยมด ยุงนี่บินเป็นแมลงวันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกไกลเลยค่ะ คือพี่เฟิร์นนั่นนี่
ตอนนี้เราอยู่กับน้องแฮกกำลังส่องกระจกอยู่นะครับกลัวหน้าตัวเองจะเละนะครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
คือ เป็นคนที่ไม่มีเหงื่อตอนนี้
เหรอ
เหงื่อโชกเลย <laughs> ยุงค่ะยุงตัวใหญ่มาก
กูได้เซฟหลักฐานหมดแล้ว เข้าป่า
ยุงบินแบบว่อนเลย
ไม่เชื่อเดี๋ยวกลับไปดูก่อน ตอนนี้ก็บอกว่าเหนื่อยมากๆนะครับก็เส้นทางของเราคือข้างหน้าเลยครับ
เหนื่อยจริง
กำลังจะโค้งเขาแล้วก็เดินเลาะสันเขาครับ
ได้แล้ว ตอนนี้เพิ่งได้แค่ครึ่งทาง
ครึ่งครึ่งของครึ่งของครึ่งของครึ่ง
อ่ะฮะ
นี่คือต้นลำไยป่านะครับ มันมีลูกไหมพี่
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะมีแบบ มอสมีเห็ดขึ้นคืออุดมสมบูรณ์มากจริงคือถ้าไม่ใช่เขาสูงสูงนี่คือจะไม่มีเลย คือแบบสวยมาก
ต้นบุบใช่ไหมครับ ต้นบุบนะครับ
ค่ะนี่ก็คือต้นรักนะคะถ้าใครที่แพ้ยางมันนี่คือแบบโดนทีนี้จะคันแล้วผื่นจะขึ้นเป็นผุพองเป็นหนองอะไรประมาณนี้
ส่วนใหญ่ต้นรัก เขาจะทำรอยบากไว้ว่าห้ามมายุ่งกับมันเนี่ย
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าม่อนระฆังแล้วนะคะ ขึ้นไปอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วจุดไคลแม็กซ์ของเรา ไปค่ะ อย่าตอนนี้ลงนะ ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะ แพทก็มีความภาคภูมิใจแบบหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งเจอรอยหมูป่ามาหาไส้เดือน ตัวเลียงผา ซึ่งเลียงผาเนี่ย มีแต่คนบอกว่า สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ที่นี่ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เจอเป็นตัวหรอกค่ะแพทอะแต่ว่าเจอเป็นรอยของน้องมาหาอาหารกินนะคะ เจอต้นไม้ที่แบบแปลกประหลาด มีแมลงที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ก็ มางานนี้ก็ยอมรับเลยค่ะว่าเหนื่อยจริง ลุย เหนื่อย ลุย แต่ได้ประสบการณ์แบบกลับไปแบบ คือมันเป็นอะไรที่เรา พูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นะคะ แบบต้องมาเจอจริง ๆ คือสวยจริง ๆ ค่ะ ก็ เห็นทั้งหมดเลยนะคะ บรรยากาศอากาศดีมาก ต้นสำหรับม่อนระฆังนะคะ ก็ เหมือนเป็นรูประฆังเลยนะคะ แล้วก็มีรากแบบปกคลุมออกมา เพื่อไม่ให้แบบมัน ก้อนหินไหลลงไปข้างล่างค่ะ คือเหมือนว่าเป็นลูกระฆังที่ห้อยอยู่ ใน ใกล้จะอยู่ในเหวเลยอะค่ะ ก็ เป็นอะไรที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา
ลักษณะของม่อนระฆังนั้นมีลักษณะสูงตระหง่าน เป็นก้อนหินที่มีความสูงมากกว่า 10 เมตร มีรูปทรงคล้ายรูประฆังคว่ำ เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 15 เมตร บนยอดของก้อนหินจะมีต้นไทรที่มีความสูงกว่า 30 เมตร จะเห็นได้ว่ารากของต้นไทรมีความใหญ่กว่าตัวพิธีกรอีกนะคะคุณผู้ชม ซึ่งรากของต้นไทรนั้นก็จะโอบล้อมก้อนหินนี้ไว้ เป็นความสวยงามที่ธรรมชาติสรรสร้าง ให้เป็นงานศิลปะที่มีความสวยงามมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชม
จากภาพที่ลาเต้ได้เผยแพร่ไปครั้งก่อนมีคนถามหา เป็นลักษณะนะครับคือว่าลาเต้เคยบอกไม่มีใครเชื่อคือก้อนหินสูงกว่า10เมตรและรากของ2ต้นข้างบนที่เราเห็นนะครับปกคลุมก้อนหินซึ่งรากอ่ะ ใหญ่กว่าต้นอีกรากใหญ่กว่าต้นเคยเห็นรากที่ใหญ่กว่าต้นไหมครับ ลองมาดูนะครับว่ามันสุดยอดขนาดไหน แล้วรากทั้งหมดอ่ะคุมเพื่อไม่ให้ก้อนหิน ก้อนนี้ร่วง นี่คือ Amazing Thailand แล้วก็ Unseen Thailand ที่ หลายคน ไม่เคยมาพบมาเจอบอกว่าปลายทางของเรายิ่งใหญ่จริงๆครับสำหรับเทปนี้ ขอบคุณสำหรับเพื่อนร่วมทางแล้วก็ขอบคุณสำหรับ มิตรภาพดีๆระหว่างทางและเรื่องราวดีๆ เดี๋ยวเราคงต้องฝากท่านผู้ชมให้มาเที่ยวมาเยี่ยมชมทริปนี้จริงๆครับบ้านขุนฝางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับการเดินทางที่แสนจะทรหดนะคะ ของพี่ลาเต้และแพทค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ลาเต้ก็กำลังลงจากเขาค่ะ แล้วก็ฝนตกนะคะ ก็ ขอให้พี่เต้และแพทนะคะ และทีมงานเดินทางลงมาอย่างปลอดภัยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ต้องฝากคุณผู้ชม ติดตามรายการของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage นะคะ รายการอุตรดิตถ์ติดดาว หรือทาง YouTube Channel หรือง่ายๆนะคะ Search Google ค่ะ ว่ารายการอุตรดิตถ์ติดดาวค่ะ ที่จะมีรายการมากกว่า 50 ตอนนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามเลยค่ะ และรายการอุตรดิตถ์ติดดาว สาระความรู้ความบันเทิงนะคะ ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ลาเต้เป็นตากล้องนะครับ ตอนนี้เป็นตากล้องแล้วเพราะว่าตากล้องของลาเต้ตอนนี้เหนื่อยครับ ไม่มีอะไรครับ อันนี้อยู่กับน้องแพทเซลฟี่นะครับวันๆไม่ทำอะไรถ่ายแต่รูปตัวเองนะครับไปเดินขึ้น เร็ว
โอ้เหนื่อย
ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากคำว่า เซลฟี่นะครับตอนนี้ถือกล้องเองเลย บรรยากาศวันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับเราเป็นการเดินทางเป็นครั้งที่2ของลาเต้ในการได้ ออกทริปนี้แล้วก็คิดว่ามัน คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอก <laughs> เนาะ แต่ว่าสนุกดีครับ เพราะว่าหลายคนทำหาไงพอหลายคนทำหาเราก็ต้อง มาทำรายการให้ เพราะว่าอุตรดิตถ์บ้านเราเกี่ยวไหม ปลายทางก็น่าสนใจ เส้นทางเดินทางก็น่าสนใจ เรื่องระหว่างทางก็น่าสนใจ เดี๋ยวก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตามคลิปนี้ด้วย ว่าการเดินทางของพวกเราจะเป็นยังไงต่อไป เหนื่อย
โอ้สวยมาก ดูอันนี้ มีหมอกด้วย ยอด สุดยอดจริงๆ